สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตาสว่างกว่าประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ตาสว่างกว่าเป็นรายการที่ท่านผู้ชมจะพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับ ไม่มีวันหยุดทุกวันจันทร์ถึง อาทิตย์นะครับ ทาง YouTube SiroteTalk รวมทั้ง Facebook Fanpage ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เราจะมา <coughs> วิเคราะห์นะครับ เราจะมาเจาะลึก เราจะมาพูดคุย เรื่องต่างๆในประเทศไทยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมไทยนะครับ จะเป็นเรื่องไหนที่ท่านผู้ชมสนใจ จะเป็นเรื่องไหนที่ท่านผู้ชม ติดตามนะครับ ตาสว่างกว่า YouTube SiroteTalk รวมทั้ง Facebook Fanpage ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็จะเข้ามาคุยนะครับ มาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับ เพื่อเป็น <coughs> กระบอกเสียงให้กับประชาชนนะครับ ในเรื่องซึ่งรัฐบาลขัดขวาง ในเรื่องซึ่งรัฐบาลปิดกั้นนะครับ ในเรื่องซึ่งรัฐบาลต้องการให้คนไทยนั้นโง่เขลาเบาปัญญา กับการถูกล้างสมองที่คนของรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อของรัฐบาล นักการเมืองของรัฐบาล I.O. ของรัฐบาล หรือพิธีกรช่องต่างๆ ที่เป็นริ้วล้อสนับสนุนรัฐบาลอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่ได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลโดยตรงนะครับ หรือกลุ่มคนซึ่งนะครับได้รับผลประโยชน์ต่างๆ จากสปอนเซอร์ ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับนักการเมืองใหญ่ฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ได้ทำให้การทำหน้าที่สื่อนั้นเป็นเพียงเครื่องมือหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่ามีอยู่มาก แล้วมีอยู่เยอะนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ ตาสว่างกว่าก็จะมาวิเคราะห์ จะมาเจาะลึกจะมาเป็นปากเสียงกับท่านผู้ชมทั้งหมดนะครับ ขอบคุณนะครับคุณนิติพลแจกกิฟต์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีคุณนิติพลนะครับที่เข้ามาสนับสนุนให้กิฟต์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมกดตอนต้นไม่ทันแต่ว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนได้รับกิฟต์จากคุณนิติพลเพียบเลยขอบคุณคุณนิติพลมากๆนะครับ เดี๋ยวคุณนิติพลกดเพิ่มอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นชื่อได้ทันนะครับ เมื่อกี้ทำเองคนเดียวช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณนิโคลาลี่นะครับ ชาวช่องเรานะครับ ไปเที่ยวอยู่นะครับ วันนี้ก็บอกว่าตอนนี้อยู่เที่ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะกลับมา คอมเมนต์กันใหม่นะครับ อันนี้ก็คือคุณนิโคลาลี่ของช่องเรานะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่มีเรื่องราวต่างๆเยอะนะครับ มีเรื่องราวต่างๆมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งกลับมามีความรุนแรงนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมทั้งเรื่องของคุณทักษิณแล้วก็เรื่องคุณธนาธรซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้ไปร่วมเวที ซึ่งทางเครือเนชั่นเขาจัดด้วยนะครับ ก็ได้พบกับหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ไม่ว่าจะเป็นคุณช่อพันนิกานะครับ หรือว่า นักธุรกิจคนสำคัญสำคัญนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้พบกันหลายคนนะครับแต่ว่าในส่วนของนักธุรกิจที่ได้พบกันนั้นเราขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับแต่เอาเป็นว่าในกลุ่มของนักการเมืองนะครับในกลุ่มของคนที่มีอิทธิพลทางความคิดต่างๆในสังคมเนี่ยครับเมื่อวานก็ได้พบกับหลายท่านค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้รับรู้นะครับมุมมองของนักธุรกิจนะครับ กลุ่มสำคัญสำคัญที่มีต่อประเทศไทยว่าบัดนี้เขารู้สึกถึงเรื่องราวต่างๆของประเทศไทยเราอย่างไรกันบ้างนะครับสวัสดีคุณอัญญาจากปารีสด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้นะครับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับแล้วก็ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนั้นกันนะครับเช่นเคยนะครับ SiroteTalk นั้นเราประวารานตัวเองว่าเราเป็นปากเสียงให้กับประชาชนดังนั้นทุกวันเราจะมีการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนต่อเรื่องราวต่างๆวันนี้หัวข้อโพลซึ่งท่านผู้ชมสามารถจะโหวตได้ที่ช่อง SiroteTalk นะครับรวมทั้ง ที่นะครับการไลฟ์สดๆของเรานะครับวันนี้เราถามว่าทุกวันนี้คำพูดของคุณทักษิณชินวัตรนั้นเมื่อฟังแล้วยังมีความเชื่อถืออยู่หรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้คุณทักษิณขยันพูดเยอะนะครับวันนี้เราถามกันในหัวข้อเพราะว่าทุกวันนี้พวกเราซึ่งเป็นคนไทยฟังนั้น ทุกวันนี้ที่พวกเราฟังความเห็นของคุณทักษิณในเรื่องต่างๆนั้นความคิดเห็นของคุณทักษิณในเรื่องต่างๆยังมีความน่าเชื่อถืออยู่หรือเปล่าคุณทักษิณพูดเยอะนะครับเรื่องดีลลับเรื่องการด่าทอพรรคประชาชนนะครับเรื่องการด่าทออนุทินนะครับเรื่องการเหน็บแนมคนที่คิดเห็นต่างกับรัฐบาลนะครับวันนี้ทำโพลถามท่านผู้ชมว่า วันนี้เวลาเราฟังสิ่งที่นายทักษิณชินวัตรนะครับพ่อของนางสาวแพทองธารชินวัตรพูดนั้นเราซึ่งเป็นคนไทยคำพูดของนายทักษิณนั้นยังมีราคาให้คนไทยเชื่อถืออยู่หรือว่าเมื่อได้ยินได้ฟังคำพูดของนายทักษิณแล้วทุกคนรู้สึกว่านี่เป็นคำพูดของคนแก่ๆหมดสภาพนะครับซึ่งมักจะพูดเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆแต่เป็นเรื่องเก่าๆซึ่งหาความจริงรับรองไม่ค่อยได้และส่วนใหญ่มักจะเป็นการพูดเพื่อสดุดีตัวเองสดุดีลูกตัวเองอย่างที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับวันนี้หัวข้อโพลเป็นแบบนี้นะครับส่วนการสนับสนุนทางช่องของเรานะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็สามารถสนับสนุนได้ทางการสแกน QR Code กสิกรไทยนะครับ 0072977068 นะครับรวมทั้งการสนับสนุนทางFacebook นะครับทางการส่งดาวนะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหคุณนิติพลสนับสนุนทางช่อง แจกสมาชิกกับเพื่อนๆมาเยอะแยะเลยกับคุณนิติพลมากๆเลยนะครับหลายต่อหลายท่านเลยนะครับคุณนิติพลแจกกิฟต์ให้กับเพื่อนๆนะครับขอบคุณคุณนิติพลมากๆกดเลขหนึ่งขอบคุณคุณนิติพลกันเข้ามาหน่อยนะครับสำหรับชาวช่องของเรานะครับคุณนิติพลตอนนี้ติดแฮชแท็กเพื่อไทยใจกากนะครับซึ่งเป็นแฮชแท็กซึ่งเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่พรรคเพื่อไทยนะครับมีการตระบัดสัตย์มีการโหวตนะครับกฎหมาย112แบบที่ต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชนนะครับเล่นละครว่า เข้าใจปัญหาคนที่โดนคดี112ต่างๆนานานะครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อไทยทุกคนก็ทราบกันดีว่าพฤติกรรมการลงคะแนนนั้นได้กลายไปเป็นโหวตให้กลุ่มพันธมิตรกลุ่มกปปสกลุ่มคนต่างๆที่มีส่วนในการล้มเลือกตั้งได้กลายเป็นผู้ไม่มีความผิดไปแล้วอย่างสิ้นเชิงนะครับอันนี้คือพฤติกรรมการโหวตของพรรคเพื่อไทยที่ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจนะครับย้ำนะครับหลายคนที่อาจจะเพิ่งมาตามข่าวสารเรื่องของคดีนิรโทษกรรมนั้นต้องย้ำท่านผู้ชมว่าตอนนี้นะครับทหารหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวพันกับการฆ่าประชาชนการปราบปรามประชาชนนั้นทุกคนไม่มีใครผิดไปแล้วนะครับคุณ พรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการลงมติรับร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับร่างแรกที่รวมไทยสร้างชาติเสนอซึ่งเนื้อหาสาระนะครับของรวมไทยสร้างชาติกับพรรคครูไทยนั้นคือเนื้อหากฎหมายที่ทุกคนซึ่งเกี่ยวข้องกับการฆ่าประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปี 4953 การปราบปรามประชาชนการยัดคดีประชาชนนั้นจะไม่มีใครมาความผิดเลยนะครับนี่คือผลงานครั้งสำคัญของนายทักษิณของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเพิ่งมีการโหวตไปเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแฮชแท็กนะครับที่คุณนิพนธ์ชาวช่องเราติดแฮชแท็กว่าเพื่อไทยใจกากนะครับจากการที่พรรคเพื่อไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมาได้มีการหลอกลวงประชาชนให้ไปชุมนุมตามท้องถนนการชุมนุมคนเสื้อแดงต่างๆมากมายมหาศาลมีคนติดคุกมีการพัดพรากนะครับบางคนโดนคดี112เพราะหลงเชื่อคำปราศัยคำปลุกปั่นคำปลุกระดมของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งในอดีตในช่วงปี49ถึง53จนถึง57นั้นหลายครั้งมักจะมีเนื้อหาสาระพาดพิงเรื่องสถาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกล่าวหาว่าบุคคลที่ใกล้ชิดสถาบันนั้นมีส่วนในการรังแกคุณทักษิณนะครับรังแกพรรคเพื่อไทยนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยในช่วงปี 49 50 51 52 53 54 55 56 57 มักจะปราศัยนะครับตัวละครพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนะครับบทบาทแบบเปิดเผยหรือแบบลับๆนั้นมีการแสดงความเห็นที่มักจะพาดพิงสถาบันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ตอนนี้การเอาผิดนะครับเรื่องราวต่างๆโดยพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นอันว่าอวสานไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ คำถามในวันนี้นะครับที่หลายคนมีต่อพรรคเพื่อไทยว่าที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่เล่นละครหลอกประชาชนมาตลอดใช่หรือไม่นะครับแล้วก็การโกหกหลอกลวงว่าจะหาทางแก้ไขปัญหา112ให้กับคนรุ่นใหม่นั้นเพื่อไทยพูดทุกเวทีตอนนี้มันเป็นเพียงแค่อีกครั้งหนึ่งของการกลายเป็นพรรคโกหกหลอกลวงหรือเปล่านะครับดังนั้นวันนี้เราทำโพลถามท่านผู้ชมว่าทุกวันนี้เวลาท่านเห็นคำพูดของนายทักษิณนั้นท่านมีความเชื่อถืออยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ มากันหลายพันคนแล้วขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ดูอยู่ทุกคนที่กดไลค์ทุกคนที่กดแชร์ทุกคนที่กดติดตามนะครับทุกครั้งที่ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเสริมสร้างช่องของเราให้แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบางคนถามว่าเมื่อวานได้คุยกับธนาธรไหมก็คุยนะครับคุยกับคุณธนาธรคุยกับนักธุรกิจสำคัญสำคัญแล้วก็คุยกับผู้บริหารสื่อนะครับด้วยนะครับคุยกับคุณชัยธวัฒน์คุยหมดนะครับคุยกับแทบทุกคนนะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคุยอะไรกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ถามว่า นะครับคุยกับคุณธนาธรหรือไม่นะครับก็คุยนะครับไม่ได้มีอะไรที่จะไม่ต้องคุยกันนะครับอันนี้คือภาพตอนของการคุยกับคุณธนาธรที่คุยกันในงานสวัสดีนะครับคุณลุงนภานะครับที่เข้ามาสนับสนุนกันทางช่อง Super Chat ด้วยนะครับคุณพี่แก้วบอกว่าชอบอาจารย์แต่เบื่อเพื่อไทยจังเลยอันนี้เป็นอาการที่คนไทยจำนวนมากรู้สึกเหมือนกันหมดนะครับว่าเบื่อเพื่อไทยเหลือเกินเหตุผลที่เบื่อก็เพื่อไทยโกหกเยอะนะครับประกาศนโยบายอะไรก็ไม่ทำแล้วก็เวลาไม่ทำนโยบายต่างๆมักจะมีการให้ข้อมูลโจมตีคนอื่นด้วยนะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวจะเริ่มต้นเรื่องราวต่างๆของเรากันนะครับสำหรับศิโรตม์ทอล์กตาสว่างกว่าประจำวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับวันที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเยอะวันที่มีความเคลื่อนไหวนะครับที่ไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเยอะนะครับแล้วก็วันที่มีความเคลื่อนไหวซึ่งประเทศเราอาจจะใกล้มากขึ้นเรื่อยกับการเข้าสู่สถานการณ์สงครามตามแนวชายแดนที่วันนี้กองทัพไทยก็พูดถึงการจะตอบโต้กองทัพกัมพูชาอย่างชัดเจนมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครดูอยู่อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กดติดตาม YouTube ช่องนี้เช่นเดียวกับการสนับสนุนทาง QR Code กสิกรไทย 00729770068 นะครับหรือว่า นะครับจะสนับสนุนด้วยการสแกนมุมขวาล่างนะครับไปสนับสนุนสินค้าซึ่งสนับสนุนช่องดิฟซีโร่นะครับ DIIP S